เย็นวิงวอน อายุเก้าสิบเจ็ดเอ้ยเจ็ดสิบเก้าย่างเขาแปดสิบแล้วเจ็ดสิบเก้าแล้วเจ็ดสิบเก้าย่างเขาแปดสิบยังมีแบบหลงหลงลืมลืมมานะ แบบว่าเดี๋ยวนี้เช้าตื่นขึ้นมายกขายกแข้งยกไปก็ขึ้นหรอกเดี๋ยวนี้ยกจับปลายขา
อืม
แต่อาจจะจับปลายขาได้ก็สั่น
หลังจากทาน
เก่งมากหลังจาก
วีอาเซ่เข้าไปแล้ว
ไอ้นี่แล้วจะสักสี่ห้าวันนี่คล่องขึ้นมาแยะคล่องขึ้นมาแยะ
อืม
มือไม้ร่างกายแข็งแรง หน้าตาไม่หน้ามืดไม่ปวดหัวเวียนหัว ดีขึ้นมาแยะดีแบบว่า เหมือนยังกับถูกยาอะไร เหมือนถูกยาสั่ง มันแปลก มันแปลกตัวเอง และลืมไม้กระเท้าบ่อย เข้าห้องน้ำคืนเข้าห้องน้ำไม่เคยหยิบไม้กระเท้าเลย ก่อนนี้จะหยิบไม้กระเท้าไฟฉาย เดี๋ยวนี้ไม้กระเท้าไม่ได้หยิบหรอก ลืมด้วย
อืม
ลืมไปเลยพูดปัดลุกขึ้นมา เช้าตื่นขึ้นมา เราต้องรักตัวเราเองด้วยต้องช่วย ยกมือยกขา นั่นนู่นนั่นนี้บิดไปอะไรไป เราทำเราเองว่าตรงไหนคล่องเราก็ไป เราสายขาแบบไหนเราก็ไปพลิกปั้มตะแคงมันไปได้เราก็ไปทำไปไม่ได้เราหยุด เราอย่าขืนถ้าขืนแล้วก็เดี๋ยวมันเป็นยังไงเพราะอายุเรามันมากแล้ว
อันนี้คือหลังจากทานวีอาเซ่แล้ว
เออ
ร่างกายขยับเขยื้อนได้มากขึ้น
แยะดีขึ้น
กระฉับกระเฉงขึ้น
แยะเหมือนอย่างกับ
แล้วก็ มีอาการลืมไม้กระเท้า
เจ็ดสิบเก้าก็มันจะลดไปเจ็ดสิบอ่ะ
อืมเจ็ดสิบเก้าลดไปเจ็ดสิบเลยเหรอโอ้โห
เอ อ เออ แล้วก็ลืมไม้กระเท้า
โอ้โหจากจากที่ต้องเดินไปไหนมาไหนต้องใช้ไม้กระเท้า
เออ เออ
ก็ไม่ต้องใช้
ลืม ลืมไม้กระเท้า แต่ดาหูก็มาก็ออกดีขึ้นแยะ
อืมโอเค
คนถึงก็ลืมไม้กระเท้าก็ใช้ไม่ได้แล้ว
<laughs> โอเคครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับคุณยาย
อืมแปลก